ขนาดฟรีเกมไม่เข้าเลยทุกคนดูดิ แต่โคตรโหดนะครับ ทุนมาเพียง100นะครับเล่นไป10 บาทตอนนี้กำไรอยู่ที่ 1,500 นะครับ 1,500 เข้าไปแล้วดอกนี้โบบาคูณ20ไป400ครับทุกคนดูดิไอ้เหี้ย มา บึ้มไปอีก312 บาทครับทุกคน เอาไปอีกครับผมคูณ25นะครับเอารัวๆไปดีทุกคน มา โอ้โหผมเลยอย่างชอบกันเลยนะครับ โอเค1,020 บาทโอ้โห อ่ะโอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่อง SKS นะครับเอาวันนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับ Butterfly นั่นเองนะฮะวันนี้ผมมาทุนมาที่100 บาทนะครับมาดูกันว่าผมจะบวกหรือเปล่านะครับแต่ก่อนที่จะไปเล่นกันนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อด้วยนะครับ มาเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับปรับ bet ก่อนแล้วกันนะครับเอาสัก bet 10 บาทแล้วกันนะครับมีทุน100 บาทนั้นเพื่อน ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม เปิดแรกลิ้นกูก็สลวนซะละนะครับทุกคนมาแล้วจังหวะนี้ ผีเสื้อมาแล้วนะครับ แล้วยังไงคูณ10มาไหมดอกนี้โบไปคูณ15เย็ดเคดอกนี้150ครับทุกคน โอ้โห สวยนะครับ มา เอาดิ212 บาทนะครับ ไปกันต่อยาวๆเลยแล้วกันนะครับ โอเคมาแล้วครับผมแล้วจังหวะนี้ว่าไงคูณ2ไป36แล้วผีเสื้อมองมานะครับทุกคน ยังไงนะครับได้คูณ15ไหมนะครับ แล้วดอกนี้ไหลมาอีกสวยโอ้โห75 บาททุกคนเอาดิ ไหลไม่หยุดนะครับตอนนี้มาสวยๆ435 บาทเลยครับน้องๆมาคูณ20ไปเบาๆครับผม200 บาทเพื่อนเอามาดิ โอ้โหไหลโคตรดีเลยนะครับ สุดจัดกันเลยทีเดียวนะครับเกม Butterfly นะครับ หากใครนะครับที่สนใจจะลองเล่นนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับเพื่อนนะ โอเค กดไปเลย 1,112 บาทครับผมโอ้โหสวยๆยาวๆกันไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับตอนนี้มีกำไรแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าฟรีเกมจะเข้าหรือเปล่านะครับแต่ว่า ขนาดฟรีเกมไม่เข้าเลยทุกคนดูดิ แต่โคตรโหดนะครับ ทุนมาเพียง100นะครับเล่นไป10 บาทตอนนี้กำไรอยู่ที่ 1,500 นะครับ 1,500 เข้าไปแล้วดอกนี้โบบาคูณ20ไป400ครับทุกคนดูดิไอ้เหี้ย มา บึ้มไปอีก312 บาทครับทุกคน เอาไปอีกครับผมคูณ25นะครับเอารัวๆไปดีทุกคน มา โอ้โหผมเลยอย่างชอบกันเลยนะครับ โอเค 1,020 บาทโอ้โห เวอร์จัดนะครับ เพิ่ม bet ไปเลยนะครับยัด bet 30ไปนะทุกคนแล้วจังหวะนี้ปรับปุ๊บเข้าปั๊บหรือเปล่านะครับทุกคนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ free game นะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยแล้วกันนะครับเอาแต่ไหลอยู่นะครับท่านผู้ชม มาดีไหลทั้งทีเอาให้คุ้มแล้วกันนะครับเพื่อนนะโบบา90 บาทครับท่านผู้ชมโอ้โห มีวายด้านบนนะฮะมาโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้น free game กันเลยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ มาอย่าลืมนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ไปคูณ6ไปครับผม มาดิ เย็ดเคมา67 บาทนะครับท่านผู้ชม มา31 บาทครับผม มาดิ โอเคสุดท้ายและท้ายสุดไปแล้วนะครับบึ้มโอ้โห135 บาทเลยเหรอทุกคนมาดิ feature สุดท้ายแล้วขอยาวๆขอยาวๆให้ได้คูณ30เพื่อนไหลสวยยังได้อยู่ครับผมมาคูณ35โบโอ้โห262 บาทนะครับปิดท้ายกันไปแล้วนะครับ แม่ถือว่า combo สวยจัดกันเลยทีเดียวนะครับ ของจริงเนี่ยครับ1,090 บาทนะครับเพื่อนนะ โอเค free game ก็จบไปที่เรียบร้อยเรามาดูยอดรวมกันเลยนะครับ8 free spin นี้ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ free game นี้ 1,300 นะครับโอ้โหคุ้มอยู่นะ แตกทุก combo เลยนะครับแตกทุกดอกนะครับก็ว่าได้เลยนะครับ ไปกันต่อสักนิดแล้วกันนะครับ หากใครนะครับที่เล่นได้แล้วนะครับผมแนะนำให้เลิกเลยนะครับไม่แนะนำให้เล่นต่อนะครับสำหรับใครที่ทุนน้อยนะครับ ใครที่พอมีทุนนะครับก็ ถ้าใครจะเล่นต่อก็สามารถแบบ เพิ่ม bet ขึ้นไปสูงนะครับเผื่อจะแบบมีโอกาสที่แตกเพิ่มขึ้นไปนะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำให้โลภมากนะครับ ได้แล้วก็ควรเลิกนะครับ มาโอ้โหดอกนี้ 4,500 มายังไงครับเนี่ยเอ้ยไอ้เชี่ยมาอีก300โอ้โห เย็ดเค เอาอ่ะทุกคน 5,200 เวอร์ ไอ้เชี่ย มา ไปดิแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงครับผม free game มาอีกหรือเปล่ามาเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับเดี๋ยวเราไปลุ้นอีกรอบกันเลยนะครับว่า จะได้เท่าไหร่นะครับ8 free spin รอบนี้นะครับ มา เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับผมจบ free game ผมขอตัวไปถอนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าคุ้มจัดแล้วนะครับเอาทุนมาเพียง100 บาทนะท่านผู้ชมปั้นมาขนาดนี้นะบอกเลยใครๆก็แบบ คุ้มจัดนะครับจะ10,000แล้วนะครับตอนนี้ มา เหลือ4 free spin ไว้ทุกคนมาอึดใจเดียวขอเยอะหน่อยดิเพื่อน ไหนๆจะได้ถอนแล้วนะครับ มา ผีเสื้อมาได้หรือเปล่านะครับไหล สวยได้อยู่ครับผมโอ้โห20คูณ3นะครับ60 บาทนะครับแล้วมาอีก300ครับผมบึ้มบั้มนะครับ โอเคจัดกันไปนะครับ36 บาทเลยครับทุกคน อีก1 free spin ขออีก300ไปเพื่อนได้หรือเปล่าวะเนี่ย อ่ะโอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับรอบนี้ได้733 บาทเลยนะคนดู โอเคคลิปนี้ผมก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ